อัปเดตต่างชาติเข้าไทยวันที่ 20 พฤศจิกายน คลิปนี้ออฟถ่ายตอนกลางคืนของวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ก็คือวันนี้มาเลยว่าสถานทูตไทยในประเทศไหนบ้างนะที่ประกาศยกเลิก นี่ไง ไม่ต้องแสดงหลักฐานการเงินจากธนาคาร หรือสำเนาบัญชีเงินฝาก ย้อนหลัง 6 เดือน 500,000 บาทไม่ต้องแล้ว ยกเลิก มีที่ไหนบ้างตอนนี้มีประมาณ 9 ที่นะ คือยังไม่ครบหรอก ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในเนี้ย ก็คงต้องไปเช็งกับสถานทูตไทยที่ประเทศนั้นๆ ว่าทำไมยังไม่ประกาศอะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้ไปไล่เช็คประกาศทุกที่นะ เราเอารายการเอกสาร แต่ว่าของเยอรมนีเนี่ยเขาลงประกาศมาชัดเจน ว่าไม่เอาแล้ว 500,000 บาทไม่เอาแล้ว ยากเกินไปไม่เอาแล้ว ก็ของเยอรมนีเนี่ยโกงมากๆ เพราะว่าเอกสารที่ใช้เนี่ยมีแค่2อย่างเอง เหมือนมีพิธีกรรมไปงั้นแหละ ก็คือแบบฟอร์มขอวีซ่า แล้วก็รูปถ่าย <laughs> แค่นี้เองอะ มาดูของประเทศอื่นกันบ้าง ก็คือออฟจะเอาเฉพาะส่วนที่ต่างกันนะ ซึ่งรายการเอกสารก็ต่างกันนะของเยอรมนีโกงมาก เอาแค่นี้เอง คือทุกลิงก์ในนี้ออฟจะลงไว้ใต้วิดีโอ ก็คือว่าบางที่เขาก็ไม่ได้ประกาศทางหน้า Facebook นะ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูต แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาของประเทศนั้นๆ แล้วก็คลิกที่หมวดวีซ่าเราถึงจะเห็นนะครับ แต่ว่ายังไงลิงก์ที่เราพูดเราจะลงไว้ใต้วิดีโอ ผู้โชคดีถัดมาก็คือออสเตรเลียจิงโจ้นะครับ ก็คือมี รายการเอกสารที่ต้องใช้ในนี้เอาที่ต่างกันเฉยๆแล้วกันก็คือ เนี่ยยอดเงินฝากเอาแค่ 20,000 บาท แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน เพราะต้องมีหลักฐานที่พักในช่วงที่คุณอยู่ด้วยไม่เกี่ยวกับเรื่องของกักตัว ASQ นะหรือว่าต้องมีตั๋วเครื่องบินหลักฐานการเงินแค่ 20,000 แล้วก็หลักฐานที่พักในช่วงที่คุณอยู่ด้วย ก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นโรงแรมนะ อันนี้คือสต็อกโฮล์มผู้โชคดีรายถัดมาสต็อกโฮล์มขอ Tr visa มีตั๋วเครื่องบิน หลักฐานการเงินไม่ต้อง แค่เนี้ย ก็คือมันก็ไม่ควรจะยากอยู่แล้วนะ เพราะว่าของเดิมคือเขาเคยได้ฟรีวีซ่าด้วยซ้ำหลักฐานอื่นๆก็แค่ธรรมดาธรรมดานะ ส่วนใหญ่ทุกอันจะต้องมียืนพื้นคือใบสมัครแล้วก็รูปถ่าย ต่อมาก็คืออเมริกา อเมริกาก็ได้ด้วยเหมือนกัน สถานทูตไทยกรุงวอชิงตันดีซี มาที่ข้อ 2 เลย ข้อ 2ต้องมีประกันโควิด คือจริงๆต้องซื้อทุกที่อยู่แล้วแต่ซื้อก่อนซื้อหลังเท่านั้นเอง มีประกันโควิด มีใบจอง Alternative State Quarantine ด้วย คือต้องเอามาใช้ตั้งแต่ตอนขอวีซ่าเลยอะ แล้วก็มีตั๋วเครื่องบิน แล้วก็มี bank statement แค่700 US ดอลลาร์ก็ประมาณ 20,000 เหมือนกัน อันนี้เอาครบเลยอะประกันใบจอง ASQ แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ bank statement แค่700 US ดอลลาร์เท่านั้น สงสัยว่าความเสี่ยงนี่เขาเอาจากไอ้นี่แน่เลย คือถ้าเสี่ยงสูงก็คือให้เอาหลักฐานเยอะๆหน่อย แต่ว่าสุดท้ายคือทุกประเทศก็ต้องเตรียมให้ครบนั่นแหละ แต่แค่ว่าจะเอามาตั้งแต่ขอวีซ่าหรือว่ามาเตรียมทีหลังเท่านั้นเอง ต่อมาครับ สถานทูตไทยโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก เดนมาร์กนี่ ก็เยอะอยู่เหมือนกันแฮะ มีหลักฐานที่พักหลังจากกักตัวด้วย จะเป็นใบจองโรงแรม หรือว่าจะเป็นจดหมายเชิญ จดหมายเชิญแต่เขาบอก host family แฮะ ลองถามเขาดูแล้วกันว่าเป็นแฟนเฉยๆได้หรือเปล่า ก็คือจดหมายเชิญบวกด้วยสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต แล้วก็ ทะเบียนบ้าน อ๋อมีตัวอย่างจดหมายเชิญในนี้ด้วยไม่มีหลักฐานการเงินอ่ะ ไม่ต้องโชว์หลักฐานการเงิน อ๋อมีตั๋วเครื่องบินด้วย ก็คือตั๋วเครื่องบินแล้วก็หลักฐานที่พักหลังกักตัว ต่อมาครับ สวิตเซอร์แลนด์ กรุงเบิร์น สวิตเซอร์แลนด์ เลื่อนมาตรงกลางๆหน้านะ อันนี้นะครับ ข้อ A Medium Term Visitor สิ่งที่ต้องการ เอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ก็คือหลักฐานที่พักหลังกักตัวเหมือนกัน เอาสรุปเลยก็คือสามารถจองโรงแรมก็ได้ หรือแบบถ้าพักกับคนไทยอ่ะ จะเป็นคู่สมรสหรือไม่ใช่คู่สมรสก็ได้ เนี่ย Stay with Thai citizen or Thai spouse ก็คือจดหมายเชิญเหมือนกัน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต แล้วก็ทะเบียนบ้าน แล้วก็เอา bank statement เอา 3 เดือนไม่น้อยกว่า 20,000 บาทเหมือนกัน ออสโล นอร์เวย์ ออสโลก็เอาหลายอย่างอยู่ ก็คือตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ประกันครอบคลุมโควิด วงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ แล้วก็หลักฐานการจองที่พักเหมือนกัน ก็คือจะเป็นโรงแรมหรือว่า หลักฐานการเช่าที่พักเหรอ ไม่ได้บอกเรื่องจดหมายเชิญ ต้องลองถามเขาดูว่าเป็นจดหมายเชิญพร้อมทะเบียนบ้านของคนไทยได้หรือเปล่า เฮลซิงกิครับ ฟินแลนด์ เพิ่งอัปเดตวันนี้เลย 19 พฤศจิกาเลย ก็เอาหลายอย่างอยู่ มี full paid ตั๋วเครื่องบินที่จ่ายแล้วด้วย ที่มีระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน แล้วก็มี bank statement 3 เดือน ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ ก็คงเท่าไหร่ก็ได้มั้ง แล้วก็ลอนดอน อังกฤษ ให้เราเลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะ ได้กับเขาด้วยเหมือนกัน Tourism Purpose นี่เลย มีอะไรบ้างก็หลักฐานที่พักหลังกักตัวเหมือนกันแหละ ใช่ต้องเป็นหลังกักตัวแหละ แต่ก็มีกำกับว่าจะต้องกักตัว 14 วันใน ASQ Hotel ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือหลักฐานหลังกักตัวก็ใบจองโรงแรมหรือจดหมายเชิญจากครอบครัวหรือเพื่อนเพื่อนด้วยก็ได้ ฉะนั้นชาวอังกฤษก็เข้ามาได้โดยที่มีแค่จดหมายเชิญ ก็คงจะต้องมีทะเบียนบ้านกับสำเนาบัตรประชาชนคนเชิญด้วยนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ มีประกันโควิดวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ แค่เนี้ย ไม่มีหลักฐานการเงินเลย มาต่ออีก 5 สถานทูตนะ อันเดียวในเอเชียเลยที่เจอว่าเปิดยกเว้นเกณฑ์เงิน 500,000 แล้วก็โตเกียวญี่ปุ่น แค่อันเดียวนะ ถ้าถามเอเชียอันอื่นก็ยังไม่เจอนะ แต่วันถัดๆไปคงมีแหละ โตเกียวก็ มีตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ bank statement บัญชีธนาคารแค่ 20,000 บาท แล้วก็มีหลักฐานการจองที่พัก Alternative State Quarantine ด้วย โอ้ทำไมเยอะล่ะ แล้วก็หลักฐานหลังจากกักตัว 14 วันด้วย ก็คือจะเป็นโรงแรม หรือจะเป็นหลักฐานการเช่าคอนโดก็ได้ไม่ได้บอกว่ามีคนเชิญได้หรือเปล่า ก็ต้องลองถามดู แล้วก็มีอะไรเนี่ยกำหนดการเดินทาง itinerary ด้วย วันนี้เขาลำเอียงหรือไงเนี่ย <laughs> แล้วก็มีหลักฐานการทำงานด้วย ต้องลองมาอ่านเองในนี้นะ โอ้โห อะไรหลายอาชีพมากเลย ของชาวญี่ปุ่นนี่ต้องเตรียมเยอะกว่าปกติอีก ต่อมาก็คือแคนาดานะครับ กรุงออตตาวา แคนาดา เลื่อนลงมาตรงข้อ I Tourist วงเล็บ TR เนี่ย จิ้มไปมันก็จะให้ดาวน์โหลด มันจะอยู่ตรงหน้า 2 ก็จิ๊ดเดียวเท่านั้นเอง มีแค่ตั๋วเครื่องบิน แค่นี้หลักฐานการเงินก็ไม่ต้องมีนะครับ เราก็จะรู้ความลำเอียงของแต่ละประเทศได้เลย เอาแค่นี้เองแคนาดา ไม่มีหลักฐานการเงินเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ชาวแคนาเดียนก็สามารถแต่มี Resident Permit ก็ขอได้เหมือนกัน ขอที่แคนาดาได้เหมือนกัน ต่อมาออสเตรียครับ ออสเตรียยุโรป หลังจากที่จิงโจ้ไปแล้วตอนต้นๆใช่ไหมออสเตรียยุโรปก็ได้เหมือนกัน โอ้ออสเตรียนี่ไม่น้อยหน้าเยอรมนีเลยนะไม่มีอะไรเลย เนี่ยดูดิก็มีแต่แบบฟอร์ม แล้วก็พาสปอร์ต แล้วก็รูปภาพ แล้วก็ถ้าไม่ใช่คนออสเตรียก็อันนี้ครอบคลุมถึงสโลวาเกียกับสโลวีเนียด้วยนะ ออสเตรีย สโลวาเกีย สโลวีเนียได้หมดเลย 3 ประเทศเลย แล้วก็ค่าวีซ่า แล้วก็ที่อยู่ที่จะให้ส่งพาสปอร์ตกลับคืน คือเรียกได้ว่าหลักฐานมีแต่ใบสมัครกับรูปถ่าย แล้วก็พาสปอร์ตตัวจริงที่ให้เขาติดวีซ่าเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าน้อยเหมือนกับของเยอรมนีเลย ต่อมาสถานทูตไทยที่วอร์ซอครับ โปแลนด์ โปแลนด์ก็ได้เหมือนกัน เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เนี่ยก็ตรงเนี้ยตรงตารางเนี่ย Tourist Visa TR Single Entry แล้วก็จิ้มตรงคำว่า Checklist ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดเหมือนกัน ก็โปแลนด์มีเอกสารเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง มีตั๋วเครื่องบิน อ้าว statement ธนาคารก็ไม่เอา แล้วก็มีใบจองโรงแรม คงจะหลังกักตัว 14 วันเสร็จนั่นแหละใบจองโรงแรมหรือว่าที่พักหลังกักตัวที่อื่น ก็คงจะเป็นหลักฐานการเช่า ก็ไม่ได้บอกอีกว่าใช้การเชิญได้หรือเปล่า ก็ลองถามสถานทูตดู แล้วก็ตรงนี้ปิดท้ายของจริงแล้วครับ เอามาฝากกัน มอสโกครับ รัสเซีย รัสเซียประเทศสุดท้ายของคลิปนี้ ของจริงแล้วก็คือหน้านี้เลยคำว่า Tr visa นี่นะ ของรัสเซียเหมือนจะดูเยอะๆยังไงไม่รู้นะ หลักฐานสำคัญก็คือ Bank Statement 20,000 บาท นี่แค่ 20,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องมีเหมือนจะเป็นหลักฐานที่อยู่ใน sponsorship letter จดหมายเชิญเหรอ จดหมายเชิญ หมายถึงว่ากรณีมีสปอนเซอร์หรือเปล่า ใช่ กรณีมีสปอนเซอร์ ถ้าเกิดว่าออกเองซึ่งแค่ 20,000 คงมีเงินพออยู่แล้วแหละสบายๆ ถ้ากรณีมีสปอนเซอร์ก็มีจดหมายของสปอนเซอร์ แล้วก็การเงินของสปอนเซอร์ท่านเอง คือสรุปว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์ก็เอาแค่ bank statement นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันก็คือหลักฐานที่อยู่หลังกักตัว 14 วันก็คือใบจองโรงแรม หรือว่าหลักฐานการเช่า ก็ไม่ได้บอกอีกเหมือนเดิมว่าใช้การเชิญจากคนไทยได้หรือเปล่า ก็ต้องลองถามดูเหมือนกัน สุดท้ายคือได้วีซ่าอย่างเดียวยังไม่พอนะ ก็หลังจากได้วีซ่าแล้วเราจะต้องมาขออันนี้ด้วยก็คือหนังสือรับรองการเข้าประเทศไทยหรือว่า COE นะ ซึ่งจะต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้ coethailand.mfa.go.th ซึ่งก็จะต้องมีหลักฐานพวกนี้ประกอบก็คือมีวีซ่าที่เพิ่งได้มา มีพาสปอร์ต แล้วก็มีประกันสุขภาพวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ ก็อย่างที่บอกอะว่าเตรียมก่อนเตรียมหลังยังไงก็ต้องเตรียมหมดทุกคนอยู่ดีใช่ไหม แค่เอาประกันกับเอาที่พักกักตัวมาขึ้นก่อนตอนขอวีซ่าหรือต้องมาทำหลังขอวีซ่าเท่านั้นเอง แล้วก็ declaration form ก็โหลดได้จากเว็บสถานทูต แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบจองที่พัก ASQ หรือ ALQ อันนั้นก็คือเพื่อให้ได้ COE แล้วพอได้ COE มาปุ๊บ ก่อนล่วงหน้า 72 ชั่วโมง ก่อนขึ้นเครื่องบินก็คือจะต้องวันขึ้นเครื่องบินอ่ะจะต้องเอาพวกนี้มาโชว์ก็คือ วีซ่าแล้วก็ COE แล้วก็ประกันโควิด แล้วก็ใบรับรองแพทย์ Fit to Fly แล้วก็ใบรับรองแพทย์ที่ตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สายการบินก็จะไม่ให้ขึ้นเครื่องบินถ้าไม่มีหลักฐานพวกนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ ที่แฟนจะสามารถเข้ามาได้แล้วนะ ก็เหลือแต่เรื่องกักตัวอย่างเดียวนะ เงื่อนไขต่างๆ ก็คลายลงไปเยอะแล้ว ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าแล้วประเทศที่ออฟไม่ได้พูดถึงในนี้ล่ะ ประเทศนั้นประเทศนี้ล่ะ ขอได้หรือยัง ก็จริงๆแล้วสุดท้ายก็จะต้องขอได้ ทั้งโลกนะครับ เพราะว่าคิดดูว่าอเมริกาติดเชื้อกับเสียชีวิตโควิดอันดับหนึ่งตอนนี้ยังขอได้ ประเทศอื่นก็ต้องได้เพียงแต่ว่าสถานทูตไทยในแต่ละประเทศเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้อัปเดต เพราะว่าเขาเป็นระบบราชการเขาต้องค่อยๆทำฉะนั้นก็ใจเย็นๆก็คือให้แฟนเขาเตรียมเอกสารไปก่อน เอกสารที่จำเป็น แล้วก็เดี๋ยวพอเขาให้ขอปุ๊บก็ขอเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาเกณฑ์ 500,000 ออกเนี่ยการมามันก็ไม่ยากแล้วอ่ะใช่ไหม คือเหลือแต่เรื่องของการกักตัว ช่วงนี้การหาโรงแรมกักตัวเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลามากก็คงต้องอย่างน้อยก็หาโรงแรมกักตัวไปก่อนสุดท้ายต้องได้หมดครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ขาดอยู่ก็คือประเทศ ดังๆในยุโรปบางประเทศแล้วก็ส่วนใหญ่ในเอเชียเนี่ยก็คือออฟยังไม่ได้ดูหมดหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะหลายๆประเทศดูก็ยังไม่ได้ขึ้นแต่สุดท้ายต้องขึ้นแน่นอนทีนี้ก็เห็นใจนะครับบางคนต่อให้ไม่มีเกณฑ์นี้แล้วเนี่ยก็ยังติดเรื่องของกักตัวใช่ไหมต่อให้ลดเหลือ10วันมันก็ยังนานอยู่ดีเข้าใจครับเพราะว่า GoNoGuide เองเนี่ยก็ไม่ได้ไปต่างประเทศเพราะว่ายังไอ้เรื่องกักตัวนี้เหมือนกันแต่ก็อยากจะให้แสดงความยินดีกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับยังไงเราก็ร่วมชะตากรรมเดียวกันใช่ไหมออฟเองก็ยังไปไม่ได้อะทำไมออฟจะต้องมาทำคลิปพวกนี้บอกคนอื่นด้วยอ่ะก็คือเราก็นี่แหละก็คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นไงก็อยากให้เพื่อนๆเป็นแบบเดียวกันครับก็คือร่วมกันให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกครับอีกไม่กี่เดือนหรอกเรื่องการกักตัวเนี่ยมันต้องลดลงเรื่อยๆแน่นอนส่วนคนที่มาได้ก็รอประกาศจากสถานทูตนะครับเตรียมตัวไปก่อนยังไงอันที่ไม่อัปเดตก็ต้องอัปเดตแน่นอนถ้าเพื่อนๆประเทศอื่นที่ออฟไม่ได้บอกในนี้นะสามารถขอวีซ่า TR โดยที่ยกเว้นเกณฑ์เงินฝาก 500,000 ได้แล้วเหมือนกันเนี่ยก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับแล้วขอแล้วเป็นยังไงบ้างก็แชร์ได้วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ